คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะคดีเรื่องเจอศพข้อมือ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คดีนี้ตำรวจก็พยายามจะแกะรอย ตำรวจเองก็บอกว่านอกจากเจอศพข้อมือที่เอามาทิ้งที่นนทบุรีแล้วล่าสุดวันนี้ที่เขาพยายามหาคือหาหัวนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเจอหัวเรียบร้อยแล้วฮะตัดภาพไปให้ดูสักนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้หลังจากที่เขาเจอข้อมือเจอถุง4ถุงเมื่อวานนี้บอกว่าเหมือนเจอเศษฟัน
ค่ะ
วันนี้หัวเจอแล้วนะฮะในคดีฆ่าหั่นศพครับคุณผู้ชมฮะในพื้นที่นนทบุรีโดยเบื้องต้นเนี่ย เห็นบอกว่าจากลักษณะหัวเนี่ยเอาอย่างนี้ ให้คุณผู้ชมดู ข้อมูลเพิ่มเติมวันนี้ที่เขาบอกว่าไปเจอหัวนี่คือที่ไหนอะไรยังไงนะครับเมย์
คือพื้นที่ที่ไปเจอหัวคืออยู่ซอยผู้ใหญ่เลี่ยมค่ะที่ตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีซึ่งต้องบอกว่ามันอยู่ห่างจากจุดแรกที่เจอชิ้นส่วนมนุษย์ที่เป็นข้อมือเนี่ย500 เมตร
ผมไม่แน่ใจอันนี้เขา ได้ทำข้อมูลมาหรือยังเอ่ยมาแล้วฮะข้อมูลอันนี้ขึ้นภาพอันนี้ไว้นะฮะที่คุณผู้ชมเห็นแล้วคุณผู้ชมดูเส้นทางฮะที่ช่อง8เราแกะรอยคดีฆ่าหั่นศพกันมาต้องยอมรับว่าตำรวจเก่งนะ
ค่ะ อืม
และตำรวจเขาไม่ปล่อยเอาไว้แน่ๆนะฮะโดยเฉพาะมันจะเป็นการท้าทายตำรวจด้วยว่าตำรวจจะลากคอฆาตกร
ค่ะ อืม
ได้ไหมแล้วศพนี้คือศพใคร
อืม
มันท้าทายการทำงานตำรวจมากๆคุณผู้ชมเห็นภาพล่าสุดที่เราปักหมุดสีแดงเอาไว้บนสุดบนเพจขวามือได้ใช่ไหมฮะล่าสุดคือเจอกะโหลกนะฮะแล้วก็ข้อต่อที่เจอกะโหลกเพราะเขาเปิดมามันเห็นซี่ฟันแล้วคุณผู้ชมฮะกะโหลกนะฮะแล้วคุณผู้ชมดูก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเขาเจอพวกถุงดำใช่ไหมจุดที่พบมือตามขวามือเลยนะที่เราปักหมุดให้ดูพวกพลั่วพวกขวานรถขาวซึ่งวันนี้คุณผู้ชมฮะอยากจะให้ดูข้อมูลประกอบทางขวามือเพราะข้อมูลประกอบทางขวามือมันจะสัมพันธ์กับกะโหลกซึ่งเจอล่าสุดตำรวจพยายามจะแกะรอยอยู่หลายวันว่าหัวไปไหน
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
ทำไมศพมันถึงเอา4ถุงกองรวมกันได้
ค่ะ
แต่หัวเนี่ยมันจับไปโยนไว้ที่อื่นซึ่งวันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูนะฮะจุดที่เจอหัวกับจุดที่เจอถุงทั้งหมด4ถุงก็อยู่ไกลกันพอสมควรคนละพิกัดคุณผู้ชมเห็นรูที่เราวงกลมเมื่อกี้ไหมนี่ฮะกะโหลก ศพนี้ตำรวจกำลังเชื่อว่าถูกยิงหัวนะฮะใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตัดฮะพอตัดเสร็จจับชิ้นส่วนมนุษย์แยกส่วนโดยรถคันสีขาวถ้าคุณผู้ชมดูตามเพจขวามือสีขาวคือรถที่ตำรวจกำลังตามแกะรอยก็คือถูกเอามาทิ้งแล้วเจ้าของรถบอกว่าขายเต็นท์รถ
ใช่
แล้วเหมือนกับไฟอะไรนะขาดส่ง
ค่ะ
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปอยู่เต็นท์รถแต่รถก็ถูกเอามาจอดทิ้งในสภาพใหม่เอี่ยม มันจะสัมพันธ์กับกะโหลกวันนี้ที่เจอทั้งหมดฮะและการเจอกะโหลกครั้งนี้มันทำไปสู่การหาคำตอบว่า ศพนี้คือศพที่น่าจะโดนยิงหัวแล้วจะไปแกะรอยก็คือเขาเรียกลักษณะฟันว่าก่อนหน้านี้มีการแจ้งบุคคลสูญหายหรือไม่เพราะวันนี้เท่าที่ดูเผื่อใครที่ญาติหายตัวไปนะฮะแล้วเคยมีประวัติทำฟันดังต่อไปนี้ฟันกรามบนซ้ายซี่ที่1และ2ครอบโลหะ ฟันหน้าของกะโหลกหลอฟันล่างหลอนะฮะ ใครที่มีญาติเคยมีประวัติทำฟันตามต่อไปนี้ให้รีบแจ้งตำรวจนนทบุรีแล้วก็มีฟันกรามบนขวาซี่1และซี่2ฟันกรามเนี่ยเห็นบอกว่าครอบโลหะ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะฟันและหัวกะโหลกนะฮะข้างซ้ายมีรอยกระสุนทะลุออกด้านขวาถูกไหมฮะ
ค่ะ
ลำคอกระดูกลำคอมีเส้นผมติดบางส่วนน่าสนใจตรงกระดูกลำคอที่มีเส้นผมติด เขากำลังสงสัยว่าโดนปาดด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ผมมันถึงเข้าไปติดที่กระดูกข้างในเลย วันนี้นอกจากในส่วนของกระดูกมีแพทย์นิติเวชนะฮะลงมาตรวจสอบโดยตรงเลยครับคุณผู้ชมฮะโดยทางด้านของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเข้าตรวจสอบใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงและพบว่าหัวกะโหลกถูกยิงโดยเบื้องต้นคุณหมอเนี่ยที่มาตรวจสอบคุณผู้ชมครับกำลังสงสัยว่าไอ้พลั่วที่ถูกเอามาทิ้งเลื่อยซึ่งเพิ่งไปเจอเป็นอุปกรณ์ในการใช้หั่นศพด้วยหรือไม่
ค่ะ
มีเสียงของคุณหมอใช่ไหมตอนที่คุณหมอมาจับกะโหลกดูนะฮะฟังเสียงคุณหมอดูหน่อยฮะ
มี
เกิดจากแรงกระแทกว่ะอาจารย์คางกรามหักตามอะไรป่ะ
คุณอาจารย์เลยครับ
ทีนี้คุณหมอจะพิมพ์ฟันไว้ให้ผมด้วยใช่ไหมครับ
ไม่เดี๋ยวเขาจะเอ็กซเรย์เพราะว่ามันเป็นลักษณะจำเพาะ
อ๋อ
พวกนี้เขาดูเอ็กซเรย์ฟันเขาจะ เนี่ยฟันเขาอุดมันลักษณะเจ็บปวดเจ็บปวด ปกติมันจะอยู่กับศพ ก็เป็นไปได้ว่า คนนี้อาจจะไม่มีผมมาแต่แรกหรือเปล่า
อืม
ปกติผมมันจะไม่ย่อยทิ้งไหนมันก็จะอยู่ มันจะเป็นกระจุกกระจุก อันนี้มันไม่มีหนังหัว ท่านก็ต้องไปหาต่อ
ใช่ครับ
คือหนังหัวไปทิ้งที่ไหนเนี่ยมันไม่เน่าผมก็ยังอยู่
อ๋อถ้าถูกสัตว์กัดแทะไปแล้วล่ะ
สัตว์มันไม่กินหนังหัวไม่กินผม
อืม
ไป
เลื่อย
ก็ได้หมดก็คือเป็นของคมเหมือน มีขอบเรียบเลย
แต่ถ้ามีดมันจะต้องไหล
ใช่ครับโ
สับ
ผู้ชมครับแล้วประเด็นก็คือว่าวันนี้ตอนที่คุณหมอแกวิเคราะห์เนี่ยนะฮะเดี๋ยวขอเปิดเพจเรื่องเกี่ยวกับของที่เจอคู่ขนานกับภาพคุณหมอหน่อยดิ
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้เมที่เขาสงสัยก็คือเนี่ยที่คุณหมอทำท่าเหมือนโดนหั่นเนี่ยนะฮะ
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าคุณผู้ชมดูเพจขวามือนะฮะเลื่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เขาไปเจอกำลังสงสัยว่าเลื่อยใช้หั่นคอเหรอ
คือคุณหมอบอกว่าลักษณะก็คือเหมือนคอเนี่ยถูกตัดด้วยของมีคมมากๆก็เลยไม่แน่ใจว่าเลื่อยที่พบใกล้ๆกันบริเวณก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดคอหรือเปล่าแต่ว่าโดยบริเวณกะโหลกเนี่ยคุณหมอบอกว่าสิ่งที่ยากในการตรวจสอบก็คือเหมือนเส้นผมมันมีติดน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังหัวเส้นผมอาจจะไม่อยู่แล้วมันอาจจะทำให้ไปตรวจ DNA ค่อนข้างยากพอสมควรค่ะ
คุณผู้ชมครับ กลับมาตรงนี้ฮะ ล่าสุดหลังจากที่วันนี้เจอกะโหลกและลักษณะฟันต้องขออนุญาตนะที่ให้เปิดภาพเพราะว่าจะได้ประชาสัมพันธ์ด้วยว่าลักษณะฟันที่เจอตรงหัวกะโหลกเนี่ย
ค่ะ
คือสิ่งที่จะพิสูจน์ว่าเป็นใครที่สุดคือประวัติการทำทันตกรรมก็คือฟันเนี่ยแหละนะฮะเพราะถ้าเผื่อใครเป็นญาติแล้วเคยสงสัยว่าญาติหายไปแล้วเคยทำฟันในลักษณะแบบนี้ให้ไปประสานตำรวจล่าสุดวันนี้เมื่อตอน สองทุ่มยี่สิบห้า นะฮะแจ้งให้คุณผู้ชมทราบเห็นบอกว่ามีรายงานแล้วนะฮะว่าชุดสืบไปล็อกตัวผู้ต้องสงสัยใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้มีการล็อกตัวผู้ต้องสงสัย1คนและเห็นบอกว่ากำลังจะตามเพิ่มเข้ามาอีกมาสอบปากคำนะคะซึ่งเบื้องต้นชุดสืบในคดีเริ่มจะรู้รายละเอียดและตัวผู้ที่ก่อเหตุบางส่วนแล้วเพราะว่ามีการเชื่อมโยงจากรถเก๋งที่เจอค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยบอกว่ามีการเชื่อมโยงรถเก๋งในบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ย
เดี๋ยวประเด็นก่อนจะไปรถเก๋งก็คือเขาบอกว่าคนที่ถูกเอามาสอบไม่ใช่คนไทยแต่ว่าเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นคนญี่ปุ่น โอ้หรือศพที่ถูกฆ่า เป็นคนต่างชาติ
ใช่เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยคุณหมอที่ตรวจสอบทางด้านของศพบอกว่าฟันเนี่ยที่เจอมีลักษณะเหมือนการอุดฟันมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีประวัติการทำฟันอยู่แน่นอนแต่ถ้าไม่ใช่คนไทยเนี่ยสิจะมีประวัติหรือเปล่าตรงนี้จะต้องมีการไปตรวจสอบดู
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับวันนี้มันมีมุมน่าสนใจก็คือพอเขานำตัวคนญี่ปุ่นใช่ไหมที่เอามาสอบปากคำเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าวันนี้ คุณผู้ชมครับเรื่องรถที่เมื่อกี้ผมบอกคุณผู้ชมไปว่าไอ้รถขาวที่ถูกเอาไปจอดทิ้งมันมีความน่าสนใจและมันน่าจะสัมพันธ์กับหัวกะโหลกที่โดนเลื่อยหั่นด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตัดภาพไปที่รถขาวที่เจอที่จอดทิ้งหน่อยเพราะปรากฏว่าวันนี้เขาไปตรวจสอบรอบๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตรงรถขาวเนี่ยที่ถูกเอามาจอดทิ้งเนี่ย อันนี้ตอนเอามาเก็บที่โรงพักนะฮะตอนที่เกิดเหตุฮะรถตอนที่มันจอดในจุดเกิดเหตุฮะเอาขึ้นมาคู่กันด้วยครับภาพ
ค่ะ
เพราะเขาไปเจอเลือด
อืม
กำลังจะบอกว่านี่ฮะอันนี้คือตอนเจอรถขาวคันนี้ที่เมื่อวานนี้เราได้คุยทางโทรศัพท์กับเจ้าของรถ
ค่ะ
เขาก็บอกว่ารถของเขาเนี่ยเหมือนกับโดนไฟแนนซ์ใช่ไหมเหมือนขายต่อไปแล้วอ่ะพี่แล้วอยู่ๆทำไมรถผมเอาไปทำอะไรอย่างนี้ล่าสุดเห็นบอกว่ารอบคุณผู้ชมเห็นต้นกล้วยใช่ป่ะปรากฏว่าไอ้รอบต้นกล้วยอ่ะเมย์เขาไปเจอรอยเลือด
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งกำลังสงสัยว่าเฮ้ยหรือรถคันนี้เป็นรถที่ใช้ในการขนศพด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ฮะเห็นดงกล้วยใช่ไหมฮะตำรวจเขาไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมเขาไปเจอว่าเลือดเนี่ยมันเหมือนกับมันหยดตรงใบตองโดยขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะเราได้หลักฐานชิ้นใหม่มาคือรถคันนี้แหละ
อืม
มันกำลังจะเข้าซอย
ค่ะ
ในวันที่30ถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
ก่อนจะมาจอดที่ดงกล้วยเดี๋ยวเราจะเปิดหลักฐานชิ้นนี้ให้ดูนะฮะ พร้อมไหมครับ เปิดภาพฮะ
เนี่ยค่ะ
นี่
ก็จะเป็นวันที่ 30 มีนาคมในช่วงเช้าเนี่ยนะคะซึ่งยังไม่แน่ใจเวลาว่าอาจจะเป็นช่วง 7 โมงหรือราวๆนั้นเนี่ยนะคะมีการขับออกที่บริเวณริมคลองบ้านกล้วยเนี่ยนะคะ
มันมีขับเข้ากับขับออกใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ลักษณะความเคลื่อนไหวของรถเนี่ยตอนแรกขับเข้า ขับออกบริเวณริมคลองบ้านกล้วยซึ่งเป็นรถนิสสันสีขาวแต่ความน่าสนใจคืออะไรไหมคุณผู้ชมฮะถ้าเทียบกับภาพนิ่งเมื่อกี้ตอนที่เขาเจอรถจอดอยู่ตรงดงกล้วยแล้วมีรอยเลือดหยด
อืม
สังเกตรถคันนี้ไหม
ค่ะ
ที่เขาสงสัยที่สุดคือมันไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
อืม
ตั้งแต่มาเลยฮะ
ค่ะ
รถคันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทีมข่าวช่อง8เราก็เลยประสานชาวบ้าน วันนี้รู้สึกว่ามันจะมีคลิปด้วยถูกไหมทีมงานคลิปที่ไปเจอรอยเลือดหยดอะ
อืม
ลองเปิดขึ้นมาหน่อยสิ
ค่ะ
เห็นบอกว่าน้องนัทปงของเราเนี่ย ชื่อจริงคืออะไรนะ
ณัฐวุฒิปงลกา
ณัฐวุฒิลืมเรียกแต่นัทปงเนี่ยนะฮะณัฐวุฒินี่ฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมดูดินี่เลือดหยดอะ
ใช่
มันอยู่ตรงใบตองตรงจุดที่รถจอดเลยที่วันนี้เราได้รับภาพกลับมาเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นจากการตรวจสอบตรงดงกล้วยที่รถจอดใบไม้กับใบเขาเรียกอะไรใบกล้วยใช่ไหม
ไปค่ะ
เห็นบอกว่ามันมีลักษณะเหมือนกับคราบอะไรบางอย่างซึ่งติดอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยวันนี้มันจะมีรอยคล้ายกับเลือดเนี่ยติดอยู่ตรงเขาเรียกผักตบใช่ไหม
อืม
ซึ่งก็ขึ้นอยู่ตรงบริเวณดังกล่าวด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้นี่ฮะนี่ เฮ้ย
สีก็คล้ายๆนะ
สีคล้ายๆกับเลือด ในระหว่างที่วันนี้ผู้สื่อข่าวเราพยายามลงไปติดตามเรื่องนี้ เห็นบอกว่าตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับเขาก็ลงพื้นที่ด้วยเหมือนกันโดยมีตำรวจเนี่ยลงไปแหวกข้างทางเลย
อืม
แล้วก็ลงไปสำรวจข้างทางคือข้างบ่อเพราะไอ้ตรงจุดที่รถจอดเนี่ยมันเหมือนกับบ่อน้ำ
ค่ะ
<coughs> ซึ่งลึกประมาณ1 เมตร โดยตำรวจพยายามจะหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับว่านอกจากคล้ายกับรอยเลือดแล้วมันจะมีสิ่งของตกหรือไม่ ปรากฏว่าไม่มีถูกไหมฮะแล้วชาวบ้านก็บอกว่าคลองตรงนี้เอาจริงส่วนใหญ่ตัวเหี้ยจะเยอะซึ่งเป็นไปได้ไหมว่า อ๋อถ้าเป็นศพนี่ตอนเราไปเจอตัวเหี้ยด้วยฮะ คือกำลังแต่ว่าถ้ามันเป็นศพเนี่ยที่โดนหั่น จริงๆแล้วมันเอามาทิ้งก่อนหรือเปล่าเลือดมันถึงหยด
อืม
แล้วที่ก่อนหน้านี้ชิ้นส่วนมันกระเด็นกระดอนเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าโดนแทะด้วย
อืม ใช่
นี่ฮะ โอ้นี่เพราะฉะนั้นตำรวจเขาเลยลงไปเก็บหลักฐานนะฮะว่าชิ้นส่วนศพที่แยกเนี่ยมันส่วนหนึ่งมาจากเป็นเพราะไอ้ตัวที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันมา กัดแทะด้วยหรือไม่ ขณะเดียวกันชาวบ้านก็ให้เบาะแสกับช่อง8เขาบอกว่าจริงๆเขาเห็นรถเก๋งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดทิ้งเอาไว้ช่วงสิ้นเดือนตอนนั้นเนี่ยคือรถมันใหม่มากนะคือคนเรามันจะทิ้งรถได้ยังไงแบบนี้ถูกไหมฮะและได้มีเลือดหยดอยู่ตรงดงกล้วยด้วยเนี่ยนะฮะคล้ายเลือดหยดอ่ะพูดผิดโดยชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ตอนแรกก็คิดว่ารถทั่วไปแต่เห็นมันจอดนานถูกไหมฮะจนในที่สุดตำรวจตามมาเจอ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีเสียงของพี่ที่เป็นชาวบ้านด้วยลองฟังหน่อยฮะคุณวิษณุฮะ
ก็ปกติอ่ะ
ครับ
ก็จอดมาผมแล้วผมก็ออกไปตัดต้นไม้เห็นมาผมถอยหลังรถมาก็จอดเห็นอยู่อย่างนี้นะ
อืม
แล้วผมก็
ตอนที่ฝากระโปรงเปิดอยู่เนี่ยได้ไปแงะดูไหมว่า
มีคนนั่งในรถเนี่ยผมเห็นเนี่ยผมบอกเดี๋ยวแบตไม่หายเลยแบตเตอรี่จะหายเนี่ยอยู่ได้2
เครื่องยนต์
วันมันดูหายแล้วปิดไปแล้ว
อ๋อเหมือนแบตหายไปแล้วก็ถูกปิด
ใช่ ใช่
ขโมยขโจรเยอะไหม
ก็พอมีอยู่ตัวม้าเขามีเขาเนี่ยมันก็รู้อยู่มาแถวนี้มันเยอะ
แต่อารมณ์ของคนที่เขารถมาจอดเนี่ยคือวันนั้นนะคือทุกอย่างพ่อบอกรถสภาพปกติ
ไม่เห็น จับปกติ
ล็อกไหมขอโทษครับ
ไม่รู้ไม่ได้จับดูเขาผมไม่ได้จับ กลัวจะหามีอะไรมือเคยหามีของเกี่ยวอะไรผมไม่อยากยุ่งนะก็เนี่ย
ประมาณระยะเท่าไหร่
ประมาณ4 เมตร 5 เมตรเนี่ยประมาณ
4 เมตร5 เมตร
ครับ
คือเลือดมันก็ติดใต้กอกล้วยอยู่แบบเนี้ยนะ
ก็อยู่อย่างเงี้ย
โทษทีพ่อวันนั้นมันมีหมาแมวอะไรตายไหม
ไม่มีอ่ะ
อืม
หมามีหมาผมก็มัดอยู่นู่นแมวก็ไม่มีก็ไม่มีแมว
แล้วพวกถุงดงถุงดำหรือว่าเลื่อยอะไรเงี้ยเหมือนเจอเขาเจอตรงนู้นเยอะแถวนี้มีบ้างไหม
ไม่เห็น ไม่เห็นมันยังไม่เห็นอะไรเลย
เรียกได้ว่ารถคันนี้ก็คือผิดแปลก
ใช่แปลกไม่เคยจอดตรงนี้รถมันมามากจอดแป๊บเดียวก็ไปแป๊บเดียวก็ไปนี่มีที่จอดนานเลยเนี่ย
ยัง
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นจุดตรงทิ้งรถเนี่ยแหละคือจุดสำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะเพราะว่าถ้าเราดูจากผังเนี่ยตรงจุดทิ้งรถเนี่ยมันจะอยู่ไม่ไกลนักกับจุดทิ้งเลื่อยแต่ว่าหัวเนี่ยกับแขนขาเนี่ยอยู่คนละโยชน์เลยเนี่ยนะฮะคืออันนี้คือผังที่เราทำให้คุณผู้ชมดูเห็นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มันน่าสนใจตรงที่ว่ารถมันจอดตรงขวามือสุดแต่หัวเนี่ยมันอยู่คนละฝั่งเลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็ชิ้นถุงที่มันเอาไปแบ่งไว้4ถุงก็อยู่ไกลจากหัว
อืม
แต่มันจะอยู่เส้นเดียวกันสามารถไปเชื่อมกันได้หมดนะฮะก็คือคลองบ้านกล้วยเนี่ยนะฮะโดยล่าสุดวันนี้เราได้ภาพตอนที่รถขับเข้าซอยไปแล้วเห็นบอกว่ารถเองเนี่ยน่าจะถูกทิ้งคือวันที่
ค่ะ
30 มีนาตอน
30 ค่ะ
7:36 เดี๋ยวลองเปิดวงจรปิดตัว 7:36 หน่อยก็ได้นะฮะเขาคาดว่าภาพนี้จะเป็นภาพสุดท้ายที่คนขับรถเก๋งคันดังกล่าวน่าจะขับผ่านจุดนี้และเอารถไปจอดทิ้งตรงดงกล้วย เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถ้าคันนี้เป็นคันขนศพจริงๆ30
ค่ะ
มีนาคือวันที่ทิ้งรถ แต่ศพเนี่ยน่าจะต้องไปทิ้งก่อน30 มีนาหรือไม่หรือศพก็คือหัววันนี้ที่ไปเจอมันอาจจะทิ้งก่อนสว่างวันที่30 มีนาหรือไม่นี่ฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เจอหัวกะโหลกแล้วเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันวันนี้ข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากที่ตำรวจเขาไปติดตามคดีนี้
ค่ะ
เมย์เป็นยังไงเอ่ย
คือวันนี้เราไปพูดคุยนะคะก็เป็นการคุยทางโทรศัพท์กับคุณแอมเจ้าของรถที่บอกว่าเอารถไปจำนำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะซึ่งทางด้านของคุณแอมเนี่ยบอกว่าไม่รู้จักในพื้นที่ที่มีการทิ้งศพเลยค่ะแล้วก็คือจริงๆเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนเอาไปจำนำกับเต็นท์รถเองแล้วก็รู้จักมาจากทาง Facebook เนี่ยนะคะแล้วจำนำไปในราคา 20,000 บาทเขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับคดีและเขาไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่รู้เรื่องในตรงนี้เลยว่าพิกัดอยู่จุดไหนส่วนใดเนี่ยนะคะแล้วเบอร์เต็นท์รถเนี่ยก็ไม่มีเบอร์ติดต่อเพราะอยู่กันคนละเบอร์โทรศัพท์เครื่องเก่าก็เลยเหมือนกับว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยค่ะมีเสียงของคุณแอมที่ผู้สื่อข่าวคุยด้วยนะคะวันนี้
มันเป็นเต็นท์เถื่อนนะพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้เต็นท์ริมทางมันเป็นเต็นท์ใหญ่ๆครับพี่แต่ไม่ใช่เต็นท์ของเขาหรอกมันต้องเข้าไปในซอยอีกหน่อยนึง
ซอยอะไรจำได้ไหม
จำไม่ได้เลยพี่ผมจำทางไม่ได้มันนานแล้ว
มันนานแล้วเหรอ
ประมาณ 7 เดือนแล้ว7 เดือนได้แล้วครับที่ผมเอาไปจำ
คือรถคันนี้เอาไปจำนำไว้แล้วก็หลุดไปเลยถูกไหม
ใช่ครับผม
ไม่ได้ไปถ่ายออกมา
ไม่ได้ไปถ่ายครับ
แล้วเราไปเจอไอ้เต็นท์นี้มาจากไหนอะรู้จักได้ไงอะ
ในเฟซบุ๊กครับผมเลื่อนไปมันจะ
เฟซ
มีพวกรับจำนำรถเถื่อนอะไรพวกนี้แบบผมก็เลยลอง สอบถามไปก็เลยได้มา
อืม ครับ ตอนนั้นจำนำไปเท่าไหร่จำได้ปะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อมูลเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาจะไปไล่วงจรปิดหมดเลยนะฮะตั้งแต่เจอพลั่วเจอเลื่อยเจอถุงดำนะฮะแล้ววันนี้เจอหัวกะโหลกเนี่ยนะฮะมันน่าสนใจก็คือไอ้เก๋งนิสสันคันนี้แหละที่ไม่มีป้ายทะเบียนและข้างๆดงกล้วยเหมือนเจอรอยเลือดแต่ตำรวจเนี่ยเขาไปเจอหลักฐานเขาต้องเก็บทั้งหมดเขาบอกรถที่เขาสงสัยในข่ายเนี่ย10
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
กว่าคัน
ใช่
ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าวันนี้ตำรวจอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะอันนี้เราไม่ได้ว่ารถคันนี้นะมันมีรถที่ตำรวจไปได้วงจรปิดมาอีก
ใช่
ก็สีขาวอีกเหมือนกันเมเป็นยังไงเอ่ยรถอีกคันหนึ่งอีก
ค่ะน้องณัฐวุฒิปงลังกาก็ไปได้วงจรปิดที่ตำรวจต้องสงสัยมาเพราะว่าตอนนี้ตำรวจเริ่มมุ่งไปที่รถเก๋งและซึ่งมีรถต้องสงสัยอย่างที่บอกประมาณ10คันคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งก็คือยี่ห้อนิสสันรุ่นทีด้ามี
ก็นิสสันอีกเหมือนกัน
นิสสันเหมือนกันแต่คนละรุ่นกันรุ่นทีด้า
แต่คนละคันกับดงกล้วย
ใช่คนละคันกับ
คนละคันแล้วนะฮะกับดงกล้วย
ดงกล้วยเมื่อกี้ใช่ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมสังเกตวันเวลาอันนี้คือช่วงวันที่ 29เพราะเมื่อกี้เนี่ยไอ้นิสสันที่จอดทิ้งเนี่ยคือ30 ส่วนคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งซึ่งเราต้องใช้คำว่าตำรวจเขาขอความร่วมมือแล้วกัน
ใช่ 30 อือฮึ ค่ะ
ถ้าท่านผ่านมาในบริเวณที่มันใกล้ศพและท่านเป็นเจ้าของรถคันนี้
อืม
ขอให้แสดงตัวเป็นการขอความร่วมมือนะฮะเพราะตอนนี้เขากำลังพุ่งเป้าไปที่รถสีขาว
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
และยังไงต่อนี่
เนี่ยค่ะก็จะเป็นจุดที่ทางด้านของรถคันนี้มีการขับวนเวียนอยู่ที่บริเวณในซอยที่เราเห็นตอนแรกก็คือทั้งจุดพบศพทั้งจุดเจออุปกรณ์หลักฐานต่างๆเนี่ยนะคะ
แต่ต้องบอกว่าคันนี้เป็นคนละคันกับดงกล้วยแล้วคันนี้เป็นคันที่มีทะเบียน
คนละคัน ใช่มีทะเบียนค่ะ
คันนี้มีทะเบียนนะฮะไอ้ดงกล้วยหยดเลือดเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีทะเบียน
อืม ใช่
แต่บังเอิญว่าคันนี้ถ้าพี่เป็นเจ้าของรถแล้วดูช่อง8อยู่พี่ไปพบตำรวจหน่อยเพราะตำรวจเองเขาแค่อยากจะสอบถามว่าพี่ไปวนตรงเส้นนี้พี่ไปไหนอะไรยังไงดังนั้นเนี่ยตำรวจเขาจะตามหาทุกคันนะฮะตอนนี้ที่ผ่านเข้าออกจุดที่เจอเลื่อยเจอถุงดำ4ถุงแล้วก็เจอพลั่ว
อืม ค่ะ อืม อืม
ทั้งหมดนี้อ่ะนี่เป็นข้อมูลฮะ
ค่ะ
อย่างน้อยๆตำรวจให้ข้อมูลมาเบื้องต้นว่าศพที่โดนเจาะกะโหลกน่าจะไปเกี่ยวพันกับญี่ปุ่น
อืม
ประมาณนี้แล้วนะฮะ